สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากมาชวนคุยกัน เป็นคำโปรยกับเนื้อหาบางส่วนจาก Podcast หนึ่งชื่อว่าเปลี่ยนโลกด้วยการเป็นตัวของตัวเองนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นแนวคิดที่แบบชวนให้คิดตามเหมือนกันนะ คือเขาบอกว่าการที่เรากล้าเป็นตัวของตัวเองจริงๆเนี่ยแหละค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่เอ่อทรงพลังมากๆ
อืมทรงพลัง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่กับตัวเราเองนะ แต่กับโลกรอบๆตัวเราด้วย โดยเฉพาะในสังคมที่เอ่อชอบมีแรงกดดันว่าเราควรเป็นแบบนั้นแบบนี้อะค่ะ
อืม ครับครับเข้าใจเลย มันเป็นความรู้สึกที่ผมว่าเอ่อหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอนะครับไอ้ความรู้สึกแบบอึดอัด
อึดอัดใช่ค่ะ
เหมือนไม่ได้เป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเพราะต้องแต่งตัวตามแฟชั่น หรือพูดในสิ่งที่เอ่อคนอื่นน่าจะอยากฟัง
หรือทำอะไรที่ไม่ใช่เราจริงๆอะค่ะ เพียงเพื่อให้แบบเข้ากับกลุ่มได้หรือไม่ดูแปลกแยกออกมา
ครับผม ซึ่งตัวแหล่งข้อมูลที่เราดูอยู่นี้เขาก็เลยตั้งคำถามที่น่าสนใจมากๆขึ้นมา
ค่ะ ว่ายังไงคะ
กล้าพอที่จะเป็นตัวของตัวเองจริง
อ๋อ พลิกมุมมองเลยนะคะ คือแทนที่จะให้เราเปลี่ยน โลกอาจจะเปลี่ยนตามเราถ้าเรายืนหยัด
ๆ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ซึ่งเอ่อแหล่งข้อมูลเขาก็เน้นนะว่าการเป็นตัวเองในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าต้องพยายามทำตัวให้เอ่อแตกต่างเพื่อสร้างเรื่องสร้างความขัดแย้งอะไรแบบนั้น
ค่ะ เข้าใจค่ะ มันน่าจะลึกกว่านั้น
ครับผม
คือหัวใจหลักที่เขาน่าจะอยากสื่อนะคะ ก็คือว่าคนที่กล้าแสดงความเป็นตัวเองออกมา ไม่ว่าจะทางความคิดหรือการกระทำ
อืม
คือเขาไม่ได้ทำเพื่อจะเอ่อไปต่อต้านใคร แต่การยืนยันในความเป็นตัวตนของเขาเอง ซึ่งการยืนยันแบบซื่อสัตย์ซ่านี่แหละค่ะ ที่มันมีพลังบางอย่าง
พลังที่ว่านี่มันทำงานยังไงเหรอครับ คือการที่คนคนหนึงเป็นตัวเองเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนโลกได้ยังไง ฟังดูอาจจะเอ่อนามธรรมนิดๆนะครับ
ค่ะ จริงๆ แหล่งข้อมูลเท่าที่เรามีอะนะคะเขาได้ไม่ได้ลงรายละเอียดกลไกเป๊ะๆ แต่พอจะจับใจความได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแบบเอ่อต้องเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับโลกเสมอไป
อ๋อครับ
แต่การชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงจริงๆ มันเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่เราซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นการกล้าพูดความเห็นที่อาจจะแตกออกไป แต่แบบมีเหตุผลนะคะ หรือการเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อจริง ๆ แม้ว่าทางนั้นคนอื่นไม่ค่อยเลือกกัน
อืมอืมหรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างการยอมรับว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรจริง ๆ แบบเปิดเผย
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย พอกล้าทำแบบนั้นปุ๊บ มันอาจจะไปจุดประกายหรือเปิดมุมมองให้คนรอบข้างโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจละครับ คือมันอาจจะไปสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นหรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้ค่ะ หรืออย่างน้อยที่สุดนะคะ การที่เราเป็นตัวเองเนี่ยมันก็เหมือนการเปิดพื้นที่ให้ความหลากหลายมันมีที่ยืนในสังคม
ครับ
พอคนอื่นเห็นว่า เออ คนนี้เขากล้าเป็นตัวเองได้ คนที่รู้สึกคล้ายๆกันอาจจะรู้สึกกล้าขึ้นมาบ้าง มันเหมือนส่งต่อพลังงานดี
เหมือนระลอกคลื่นเล็กๆ ที่ค่อยๆ ขยายวงออกไป
ๆ ใช่ค่ะ ใช่เลย นั่นแหละคือความหมายที่เขาบอกว่าโลกเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตั้งแต่ตอนที่เรากล้าเป็นตัวเองจริง
อืม ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บ แต่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากแต่ละคน
ๆ ค่ะ
แต่แน่นอนว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย แหล่งข้อมูลมีพูดถึงความท้าทายหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
คือจากข้อมูลที่เรามีนะคะ มันเป็นส่วนย่อยๆ เนาะแต่ก็พอจะเดาได้ว่าแนวคิดนี้เขาก็คงยอมรับละค่ะ ว่ามันท้าทาย
ครับ
มันต้องมีความกลัวอยู่แล้ว กลัวคนตัดสิน กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวขัดแย้ง หรือแม้แต่ความรู้สึกไม่มั่นคงเวลาต้องเอ่อออกนอกกรอบเดิมๆ
อืม จริงครับ
แต่แก่นสำคัญที่เขาพยายามจะเน้นก็น่าจะเป็นคุณค่าของการที่เรากล้าก้าวข้ามความกลัวพวกนั้นไป เพื่อจะได้ใช้ชีวิตที่เป็นของเราจริงๆอะค่ะ
สรุปแล้วแหล่งข้อมูลนี้ก็นำเสนอมุมมองที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
ว่าการที่เราแสดงความเป็นตัวตนออกมาอย่างซื่อสัตย์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว เรื่องปลดปล่อยตัวเองจากแรงกดดัน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่มันคือการกระทำที่มีพลังในตัวเองจริง ๆ ที่จะไปเอ่อจุดประกายหรือขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสิ่งรอบตัวเราได้
ถูกต้องค่ะ มันพลิกมุมจากการที่เราต้องวิ่งตามโลก มาเป็นว่าเรานี่แหละที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้โลกได้ด้วยการเป็นตัวเราเอง
ครับผม
ซึ่งจุดที่น่าสนใจมากคือเขาชี้ว่าจุดเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย มันอยู่ที่ข้างในตัวเรานี่แหละ การตัดสินใจความกล้าหาญของเราเองที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เราเป็นจริง
แม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม
ๆ ใช่ค่ะ แม้จะเล็กน้อยก็ตาม
น่าสนใจมากครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ แล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
จากมุมมองของแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ถ้าการเป็นตัวเองมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ลองนึกดูสิครับว่าเอ่อมีการกระทำเล็ก ๆ อะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรา ที่มันจะสะท้อนความเป็นตัวเราออกมาได้มากขึ้นอีกนิดหนึ่ง
อืม น่าคิดนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เราเริ่มทำได้เลย แล้วลองคิดต่อว่าไอการกระทำเล็ก ๆ ของเราเนี่ย มันอาจจะไปสร้างแรงกระเพื่อมอะไรบางอย่าง หรือส่งผลต่อคนรอบข้าง หรือแค่กับความรู้สึกของเราเองก็ได้
ค่ะ แค่เริ่มจากตัวเอง
ครับ ไม่แน่ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่เราสร้างขึ้น มันอาจจะมีความหมายมากกว่าที่เราเคยคิดไว้ก็ได้นะครับ ก็ตรงกับแนวคิดที่ว่าแค่เราเป็นตัวเองอย่างแท้จริง โลกก็เริ่มเปลี่ยนแล้วจริง ๆ ครับ